ผู้ใดแวะผ่านมาเมืองเลกเทคาโป อย่าลืมแวะแถวนี้เด้อพี่น้องเด้อ มาเที่ยวเบิงวิว เบิงใบไม้แห้งช่วงนี้ ผู้ใดแวะผ่านมาก็อย่าลืม แวะมาเที่ยวแหน่ ว้าย ลืมสวัสดีว่ะ สำบายดีพี่น้อง สำบายดีสุผู้สุคน ช่วงนี้ประเทศนิวซีแลนด์มันสิเป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสี เป็นช่วงฤดูใบไม้แห้ง ใบไม้มันสิเปลี่ยนสี ใบไม้แห้งนั่นละ สีมันก็สิออกเหลืองๆแหน่ มันก็สิเป็นธรรมชาติ มันก็สิงามอีกแบบหนึ่งเด้ เดี๋ยวข่อยสิไปถ่ายรูป ข่อยสิไปเก็บภาพแถวๆอันข้างห้วย ไปเก็บภาพข้างห้วยข้างเลกนี่ไปให้เบิ่ง เพราะว่า โอ้ ช่วงนี้ถือว่าบรรยากาศก็บ่ค่อยเย็นปานใดดอก ก็ได้ก็เย็นแหน่จักหน่อย เพราะมันสิเข้าหน้าหนาว ช่วงนี้มันเป็นช่วงไอ้เดือนเมษาเนาะ มันสิเข้าเดือนเนี่ย เดือนหน้าก็เริ่มสิหนาวแฮงแล้วเด้ ต่อไปก็หิมะสิเริ่มลงเม็ดเด้บาดนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างห้วยกัน เดี๋ยวข่อยพาไปถ่ายรูปมันเบิ่งข้างห้วย แถวข้างห้วย เสียงดังโพดอยู่นี่ รถหลาย ข้างทาง รถหลายโพด เสียดายแต่ว่าอันบ่มีขายปิ้งไก่เนาะ คันมีขายปิ้งไก่นี่ เอาปิ้งไก่มาขายกับข้าวเหนียวนี่ ว้าย ส้มตำ เนี่ย ทางเนี่ย แต่ว่ายังว่าแหละว่าคนบ่ค่อยมี คนบ่ค่อยผ่าน บ่จอดนะ คนบ่ค่อยจอดรถ ก็สิขายบ่ได้ดอกวะ ก็สิไล่แมงวันเมิดมื้อติเนาะ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งข้างห้วยกัน นี่แหละพี่น้อง ความงามของประเทศนิวซีแลนด์เนาะ มันก็แล้วแต่ผู้มัก ผู้ลางคนก็ว่า โอ้ย ใบไม้เปลี่ยนสีซื่อๆ ก็ว่า อยู่บ้านข่อยก็มี ว่าสิว่า มันก็จั่งว่าล่ะเนาะ ความงามมันก็แตกต่างกันเด้ แตกต่างกันอยู่ แนมจั่งหนึ่งเนาะ จินตนาการเอา มันก็คืออันดอกไม้นี่แหละ ข่อยว่า คือทางหลังข่อยนี่แหละ เนี่ย คือต้นทางหลังข่อยนี่ แนมเบิ่งแนมไปแนมมา มันคือดอกไม้สีเหลืองนี่เด้ คันแม่นบ้านข่อยก็แม่นดอกคูนนั่นล่ะ เดี๋ยวข่อยสิพาย่างเข้าไปเบิ่งข้างในกัน มันโลนหมดหรือยังบุนี่ ถ้ามันยังบ่ทันโลนก็ ห่วย หนาปึก ยิ่งหนายิ่งงามเด้ ไป เข้าไปเบิ่งข้างในกัน โอ้ทางในผุนยางดกเลยทางในใบมันบ่ทันได้โลน ข้างในน่ะงามงาม เดี๋ยวขอไปเบิ่งข้างในอีก ยางงามเลยยางดก มันยังแบบ ว่าใบมันยังหนาอยู่นั่นนะ
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine.
นี่แหละพี่น้อง ช่วงหน้าใบไม้เปลี่ยนสีช่วงหน้าใบไม้แห้งใบไม้หล่น ของประเทศนิวซีแลนด์ ก็งามอยู่เนาะมันก็งามอยู่เด้ผู้บ่มักเพิ่นก็สิว่าบ่งามเพราะว่ามัน ก็มีซุหม่องนะ บางคนก็สิว่าโอ้ยข่อยไปเบิ่งอยู่นาข่อยก็มี เบิ่งอยู่อันโพดนาข่อยก็มีตัวอันใบไม้เปลี่ยนสีใบไม้แห้งเพิ่นสิว่าเด้เนาะ แต่ว่าข่อยว่ามันก็ความงามมันคนละแบบกันเนาะเบิ่งแบบจินตนาการเอาอ่ะมันก็สิคือแบบว่า ดอกไม้ มันคือดอกไม้อยู่จินตนาการเอา คลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องฝากกดติดตามฝากอันกดเบิ่งข่อยเนี่ย ในช่อง YouTube ข่อย ช่องเกาเหลาซ่าเด้อ เกาเหลาซ่า Channel ฝากติดตามนี่เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง มื้อหลังคลิปหน้าจะข่อยสิหาหยังมาให้เบิ่งดอก เดี๋ยวถ้าติดตามข่อย สำบายดีพี่น้องบ๊ายบาย